ค่ะ ถ้ำที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นถ้ำของพระสารีบุตรนะคะ สาวกเบื้องขวาของพระพุทธองค์นะคะ ได้จำพรรษาอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มากราบไหว้กันนะคะ ที่นี่เราอยู่คือที่เขาคิชฌกูฏนะคะ ประเทศอินเดียนะคะ รัฐวิหารค่ะ นี่นะคะ สาธุสาธุกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเห็นภาพนี้ก็ขอให้มีสิริมงคลเกิดขึ้นนะคะ ถ้ำพระสารีบุตรค่ะ ประเทศอินเดียนะคะ เขาคิชฌกูฏค่ะ
ฝนหนาวหนาวอย่างนี้นะพระปัจเจกพระเจ้าท่านหนาว
อ่าตรงที่เทวทัตกิ้งหินนะคะตรงนี้
ก็เลยจุดไฟผิงถวายความอบอุ่นให้พระปัจเจกเจ้า
กิ้งหินลงมาโดนพระบาทของพระพุทธเจ้านะคะ
พระองคุลิมาน ทำให้ท่านมีกำลังครับ
สาธุสาธุอันนี้คือถ้ำพระโมคคัลลานะนะคะ ขอให้ทุกคน เห็นแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะ อยู่ประเทศอินเดียค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่เขาคิชฌกูฏนะคะ ประเทศอินเดียค่ะ ที่เห็นอยู่คือถ้ำพระมหากัสสปะนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบของพระป่านะคะ
ทำไมให้นางภิกษุณีมากราบพระบรมศพแล้วน้ำหูน้ำตาไปโดนพระพุทธสิรีแล้ว พระนนท์บอก
เขาคิชฌกูฏนะคะประเทศอินเดียค่ะ
โอ้ตอนนั้นมันมืดค่ำแล้วอยากจะให้นางผู้หญิงพวกนี้รีบกราบรีบกลับไปไว ไม่งั้นอันตราย ให้ให้นางรีบกราบไปพวกนี้ก็ร้องห่มร้องไห้นะภิกษุณีนะ น้ำหูน้ำตากระเด็นไป ท่านละเอียดนะ
ถ้ำพระมหากัสสปะนะคะ เขาคิชฌกูฏนะคะ อันนี้ที่มีสายพระป่าเพราะว่า พระมหากัสสปะเนี่ยเป็นต้นแบบนะคะของพระป่านะคะ อันนี้โดยประเด็นโดยรอบนะคะ อันนี้ประเทศอินเดียนะคะ เขาคิชฌกูฏ ประเทศอินเดียนะคะ รัฐวิหารค่ะ ถ้ำพระมหากัสสปะค่ะ ข้างหลังเป็น กันทกุรีนะคะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นกุฏิของพระ อานนท์ค่ะ แต่จะมีคนมานั่งกันนะคะ นี่ค่ะเป็นกุฏิเก่า ตรงหินตรงนี้นะคะ ค่ะนี่ คือกุฏิของพระอานนท์ค่ะ กุฏิของพระอานนท์นะคะ ค่ะ องค์ที่เราเห็นนี่คือพระสมเด็จพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ ขออนุญาตค่ะ พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ ที่เป็นผู้สร้างเสาหินหัวสิงห์นะคะ แล้วก็มีหัวม้าที่เขาขุดค้นพบขึ้นมานะคะ พระเจ้าอโศกมหาราชค่ะ พระองค์ทรงมีคุณต่อพระพุทธศาสนามากเลยนะคะ ค่ะ ส่วนรูปองค์นี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าพิมพิสารนะคะ น่าจะเป็นสมเด็จพระบิดาของพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่นะคะ พระเจ้าพิมพิสารนะคะ